ก่อนอื่นเลยต้องมาขอโทษท่านผู้ชมกันก่อนนะครับ เพราะคลิปนี้เนี่ย ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันมีปัญหาทางเทคนิคสักนิดนึงนะฮะ งั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมชมคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ
เอ้า เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย พระเจ้า โอ้โห ท่านผู้ชมครับ คือเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ผมสุ่มกาชาแสงไปนะฮะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ย มันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นทำให้ผมตกใจมาก ตอนนี้ผม เดี๋ยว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  อยู่ไหน นี่ไง คุกกี้แพ็คเพียววานิลา แพ็กเกจเพียววานิลา ประวัติอยู่ไหน นี่ นี่ อีหยังวะ ดู พระเจ้า อยู่ดีๆก็ได้เพียววานิลามา โดยการสุ่มแสงด้วย โอกาสออกเท่าไหร่นะ 0.3 แล้วแม่งออกให้เฉยเลย คือคุ้มฟุกสุดๆเลยครับผู้ชม โคตรจะฟุก เปลี่ยนเลยรูปโปรไฟล์ อยู่ไหน อยู่ไหน
이 나이에 모험을 하게 될 줄이야.
โอ้ย ไม่มีของอัพเท่าไหร่อะ 43 อย่าเพิ่งอัพ เดี๋ยวค่อยอัพก็แล้วกัน โอ้โห โอ้พระเจ้า คลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะอัดนะเนี่ย อยู่ดีๆก็ได้เพียววานิลามา
이 맛에 농사를 짓는 거지.
ถ้าคลิปนี้จะมาอัดแล้วเอาบอกท่านผู้ชมว่าผมได้เพียววานิลาแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะ งั้น ไหนๆผมก็ได้เพียววานิลาแล้วใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะฮะ งั้นผมเปิดกาชา ของ คุกกี้รสเคฟสตรอเบอรี่ต่ออีกสัก10โลแล้วกัน คลิปนี้จะได้มี เปิดกาชาสักเล็กน้อยนะฮะ งั้นไปเริ่มกันเลยนะครับ เอ้า เลยได้ด้วย เอาเรื่องวะ <laughs> ได้เพียววานิลาเฉย Oh my god! โอ้โห 3ตัวจะด้วยพระเจ้า อีหยังวะ โอ้โห epic 3ตัวให้ตายเถอะ วันนี้วันของผมเนี่ย มีเห็ด ไปต่อเลยนะฮะ ผมกะว่าจะเก็บเศษเพียววานิลลาให้ครบแล้วได้มาแล้วเนี่ยแต่ไม่คิดว่าจะได้ตัวละครเลยพระเจ้าอะไรวะเนี่ย อีหยังวะ <laughs> มันม่วง จะมีไหมเคสสตรอเบอรี่
마법 사건 사고 처리팀
เอ้า
지금 당장 이 장소로.
อ๋ออัลมอนด์ ผมยังไม่เคยได้นะฮะพระเจ้า ก็เอาดีครับ
이런 사건 경위를 설명해 주십시오.
คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ละกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเก็บเพชรทั้งหมดนี้ไว้สุ่มตู้หน้านะฮะ อยากรู้จังเลยว่าจะได้ตัวอะไร <laughs> แค่นี้ผมก็คุ้มแล้ว เพียววานิลาแล้วก็อัลมอนด์
이상하다.
โอ้โห
키들 소리가 말을 없어서 들 려.
อะไรวะเนี่ยวันนี้มันจะเป็นวันของผมจริงเหรอเนี่ย 0.3 เปอร์ก็ออกเฉย
호자랑 말하느라 못 들 었 어.
ให้ตายเถอะ <laughs> งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ